สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้เราจะมาต่อเรื่องของการบันทึกโน้ตเพลงต่อนะคะ จากคลิปที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการบันทึกโน้ตดนตรีไทยไปแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการบันทึกโน้ตดนตรีสากลนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของคำว่าตัวโน้ตเสียก่อนนะคะว่าตัวโน้ตนะคะคือเครื่องหมายที่ใช้สำหรับบันทึกบอกระดับเสียงดนตรี และความสั้นยาวของเสียง ซึ่งตัวโน้ตแต่ละตัวเนี่ยจะมีอัตราจังหวะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่น ตัวที่1ตัวนี้นะคะ ตัวที่ 1 ตัวนี้เราเรียกว่าโน้ตตัวกลมค่ะ ซึ่งโน้ตตัวกลมจะมีอัตราจังหวะความยาวเสียงเท่ากับ 4 จังหวะ ตัวที่ 2 เราเรียกว่าโน้ตตัวขาว จะมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวกลม ก็คือจะมีเพียง 2 จังหวะเท่านั้นนะคะ ต่อไปตัวที่ 3 คือโน้ตตัวดำ โน้ตตัวดำก็มีอัตราจังหวะเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวขาว ก็คือมีเพียงแค่ 1 จังหวะ โน้ตตัวเขบ็ต 1 ชั้นนะคะ ก็มีอัตราจังหวะเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวดำ ก็คือมีอัตราความยาวเสียงแค่1/2 จังหวะนะคะ ที่มาดูว่าแล้วองค์ประกอบอะไรบ้างที่ใช้สำหรับในการบันทึกตัวโน้ตดนตรีสากล การบันทึกโน้ตดนตรีสากลเนี่ยมันจะยุ่งยากแล้วก็วุ่นวายมากกว่าบันทึกโน้ตดนตรีไทย เพราะว่ามันต้องมีส่วนประกอบเยอะแยะมากมาย อย่างเช่นส่วนที่ 1 คือตรงนี้ค่ะ เราเรียกว่าบรรทัด 5 เส้น บรรทัด 5 เส้นจะมีใช้สำหรับบันทึกตัวโน้ต ก็คือเราต้องเอาตัวโน้ตเนี่ยมาบันทึกลงในบรรทัด 5 เส้น ลักษณะก็คือเส้นตรงที่ขีดขนานกัน 5 เส้นนะคะ แล้วให้นับเส้นที่ 1 จากข้างล่าง น้องๆอย่าไปนับเส้นที่ 1 จากข้างบนนะคะ ต่อไปตารางสี่เหลี่ยมข้างล่างอันนี้เขาเรียกน้องจะเห็นว่ามีเส้นตรงสั้นๆขีดหลายๆเส้นเลย อยู่บนบรรทัด 5 เส้นและอยู่ใต้บรรทัด 5 เส้น ซึ่งเส้นสั้นๆนี้เนี่ยเราเรียกว่าเส้นน้อยหรือบรรทัดน้อยนะคะ อันนี้จะทำหน้าที่บันทึกตัวโน้ตที่มีเสียงสูงหรือต่ำกว่าบรรทัด 5 เส้นนะคะมาดูองค์ประกอบต่อไปค่ะ องค์ประกอบต่อไปก็คือกุญแจประจำหลักนะคะ ในการบันทึกโน้ตเนี่ยจะต้องมีการเขียนกุญแจประจำหลักไว้ตรงหัวของบรรทัด 5 เส้นทุกครั้งนะคะ ซึ่งกุญแจประจำหลักที่นิยมใช้ก็คือกุญแจซอลและกุญแจฟา แต่น้องๆเรียนแค่ป.4 เพราะฉะนั้นเรามาทำความรู้จักแค่กุญแจเดียวก็คือกุญแจ ซอนนะคะ ลักษณะของกุญแจซอนคือตัวนี้เขียนอย่างนี้นะคะ หน้าที่ของกุญแจซอนหรือกุญแจประจำหลักจะทำหน้าที่กำกับเสียงตัวโน้ตนะคะ ก็เลยกำกับไว้เลยว่าโดเรมีฟาซอลลาทีอยู่ตรงตำแหน่งใดบ้างของบรรทัด5เส้นต่อไปมาดูวิธีการเขียนกุญแจซอนกันค่ะ นี่นะคะดูเลย การเขียนกุญแจซอน กุญแจซอนเราจะต้องเขียนไว้ตรงหัวของบรรทัด5เส้นทุกครั้งนะคะ ที่มีการบันทึกโน้ต ตรงนี้ที่ครูชี้คือหัวของกุญแจซอน หัวของกุญแจซอนจะอยู่ตรงเส้นที่2ของบรรทัด5เส้นนะคะ หัวกุญแจซอนจะไปอยู่ตรงเส้นอื่นไม่ได้เลย เพราะถ้าน้องเขียนหัวกุญแจซอนไปอยู่ตรงเส้นอื่นเนี่ย แสดงว่าน้องเนี่ย จะบันทึกตัวโน้ตผิดเลยนะคะ พอเราได้กุญแจซอนได้บรรทัด5เส้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถบันทึกตัวโน้ตได้นะคะ วิธีการบันทึกตัวโน้ตครูบอกว่า ตัวแรกที่น้องควรนำไปบันทึกก็คือให้บันทึกตัวซอนก่อนนะคะ ให้บันทึกตัวซอนก่อนเป็นหลัก เพราะกุญแจประจำหลักคือกุญแจซอน จากนั้นตัวอื่นๆ เราก็จะบันทึกแบบทาบเส้นสลับกับระหว่างเส้นไปเรื่อยๆ อย่างเช่น เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเสียงซอนอยู่ตรงไหน เราเอาหัวกุญแจซอนเป็นหลักเลยค่ะ หัวกุญแจซอนอยู่เส้นที่2 เพราะฉะนั้นตัวโน้ตเสียงซอนจะต้องอยู่ทาบเส้นที่2นะคะ ส่วนตัวอื่นก็ไล่ไปเลย ถ้าตัวโน้ตหลังซอนลาทีโดคือเสียงสูงกว่าซอน ก็ต้องตำแหน่งก็ต้องอยู่หลังซอนและสูงกว่าซอน ฟามีเรโดเสียงต่ำกว่าซอน ตำแหน่งก็ต้องอยู่หน้าซอน และเสียงก็ต่ำลงมาเรื่อยๆ แล้วเราบันทึกแบบทาบเส้นสลับกับระหว่างเส้น อย่างตัวนี้ซอนทาบเส้น หลังซอนคือลา ลาต้องระหว่างเส้น หลังลาคือทีก็ทาบเส้น หลังทีคือโดก็ระหว่างเส้น นั่นคือได้เสียงสูงแล้วนะคะ ต่อไปมาดูเสียงต่ำ ซอนทาบเส้น หน้าซอนคือฟาระหว่างเส้น หน้าฟาคือมีทาบเส้น หน้ามีคือเรระหว่างเส้น หน้าเรคือโด ก็ต้องทาบเส้น แต่บังเอิญว่าบรรทัด5เส้นมันหมด เพราะฉะนั้นเราจึงมีการขีดเส้นน้อยเพิ่มขึ้นมา แล้วเอาโดไปทาบเส้นน้อยนะคะ ต่อไปองค์ประกอบต่อไปก็คือเครื่องหมายหยุดนะคะ เครื่องหมายหยุดก็คือสัญลักษณ์ที่ทำให้เสียงดนตรีนั้นเงียบหายไปชั่วขณะหนึ่งนะคะ ซึ่งโน้ตแต่ละตัวจะมีเครื่องหมายหยุดหมดเลย และค่าของเครื่องหมายหยุดก็จะมีค่าเท่ากับค่าของตัวโน้ต เช่นอันนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้คือลักษณะของตัวหยุด ถ้าเป็นรูปอย่างนี้เป็นเส้นทึบอยู่ใต้เส้นที่4 อันนี้คือตัวหยุดของตัวกลม ตัวหยุดของตัวกลมก็จะมีค่าหยุดเป็น4จังหวะ พอมาตัวนี้คือตัวหยุดของตัวขาวเป็นเส้นทึบอยู่บนเส้นที่3เหมือนกับตัวกลมนะคะแต่ตำแหน่งผิดกันน้องอย่าจำผิดนะคะตัวหยุดของตัวขาวจะมีค่าหยุดเป็น2จังหวะจำไว้เลยว่าถ้าตัวกลมอยู่ใต้เส้นที่4ถ้าตัวขาวอยู่บนเส้นที่3ต่อไปตัวดำค่ะตัวหยุดของตัวดำตัวหยุดของตัวดำจะมีค่าหยุดเป็น1จังหวะและสุดท้ายคือตัวหยุดของตัวคาเบ็ด1ชั้นจะมีค่าหยุดเป็นเศษ1ส่วน2จังหวะเพราะว่าตัวดำหรือมีค่า1จังหวะตัวคาเบ็ด1ชั้นมีค่าเศษ1ส่วน2จังหวะ ส่วนประกอบต่อไปค่ะเราเรียกว่าเส้นกั้นห้องนะคะ เส้นกั้นห้องจะเป็นเส้นตรงที่ขีดตั้งฉากลงมากับบรรทัด5เส้นนะคะจะทำหน้าที่แบ่งบรรทัด5เส้นออกเป็นห้องเพลงก็คือ1ตรงนี้มี1 2 3 4 5 6 7 8แสดงว่าบรรทัดนี้แบ่งออกเป็น8ห้องเพลงลักษณะที่เป็นเส้นตรงเส้นเดียวแบบนี้นะคะขีดลงมาตั้งฉากกับบรรทัด5เส้นอันนี้แหละเราเรียกว่าเส้นกั้นห้อง แต่ถ้าเกิดเป็น2เส้นปิดท้ายแบบนี้เราเรียกว่าห้องจบเพลงนะคะ ทีนี้มาดูสรุปกันค่ะเกี่ยวกับการบันทึกโน้ตดนตรีไทยและโน้ตดนตรีสากล เรามาดูโน้ตดนตรีสากลก่อนนะคะโน้ตดนตรีสากลก็คือตัวบอกระดับเสียงดนตรีซึ่งองค์ประกอบก็มี1บรรทัด5เส้นใช้สำหรับบันทึกตัวโน้ต2กุญแจประจำหลักทำหน้าที่กำกับ เสียงตัวโน้ต3นะคะ3ก็คือเครื่องหมายหยุดเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้เสียงดนตรีเงียบหายไปชั่วขณะหนึ่ง4ก็คือเส้นกั้นห้องมีไว้สำหรับแบ่งจังหวะของเพลงออกเป็นห้องเพลงนะคะพอมาเป็นโน้ตดนตรีไทยสัญลักษณ์โน้ตดนตรีไทยจะมี7ตัวคือโดเรมีฟาโซลาทีก็จะแทนด้วยตัวดอเด็ก รอเรือมอม้าฟอฟันซอโซ่ลอลิงทอทหารนะคะแล้วการแบ่งห้องเพลงของดนตรีไทยเราจะแบ่งออกเป็น8ห้องเพลง1บรรทัดจะมี8ห้องเพลงและในแต่ละห้องเพลงจะมีตัวโน้ตได้ไม่เกิน4ตัวนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เรื่องเกี่ยวกับดนตรีสากลครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าจะมาเจอกับเรื่องอะไรไว้คอยดูติดตามกันค่ะสวัสดีค่ะ